สวัสดีครับ กิ่งกา Channel ครับ มื้อนี้สิเข้าป่าเพื่อไปตัดต้นกิ่งผักติ้วมาไว้เพาะชำครับผม นี่ครับ ต้นผักติ้วครับที่เกิดตามธรรมชาติที่คนนิยมรับประทานกันนะครับ ยอดและใบนะครับ ใส่ประกอบอาหารพวกต้มพวกแกงหรือว่าซุปต่างๆ หรือว่าจะกินสดๆก็ได้นะครับ จิ้มกับน้ำพริก พวกลาบ พวก แจ่วนะครับต่างๆนะครับ เป็นผักธรรมชาติที่นิยมรับประทานนะครับ เพราะว่าสิเป็นภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือนะครับ ผักติ้วนี่สิบ่ค่อยมีแมลงศัตรูรบกวนนะครับ เป็นผักที่ มีวิตามินสูงครับ หรือบางตำราเพิ่นว่าเป็นพืชสมุนไพรนะครับ อันนี้ก็ลองไปศึกษาเบิ่งนะครับ มามากินผัก ที่เกิดตามธรรมชาติที่ปลอดสารพิษดีกว่านะครับ ใบนี้มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ แต่มื้อนี้ผมจะตัดกิ่งไปเพาะชำครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งครับ ครับ หลังจากที่ได้กิ่ง ต้นผักติ้วมาแล้วนะครับผมก็สิตัดเป็นท่อนนะครับ ตอนตัดก็พยายามอย่าให้เปลือกเขาช้ำนะครับ ก็เวลาว่างก็ เงาทั้งเงาปลายทั้งปลายอย่าลืมนะครับ เพราะว่า กิ่งพันธุ์จะทอกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะแช่น้ำไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แช่น้ำไปก่อนครับหรือว่าจะใช้น้ำยาเร่งรากก็ได้นะครับ สำหรับการเตรียมดินเพาะชำของผมนะครับ กะที่ใส่เป็นดินเผานะครับดินที่ผ่านการเผาแล้ว แล้วก็แกบดิบนะครับ แต่ว่าแกบดิบนี่ผมสิหมักก่อนนะครับ โดยการหมักใส่น้ำหมักจุลินทรีย์ปลานะครับหรือว่าจุลินทรีย์จาปลวกนะครับ ผมหมักไว้นะครับ หมักแกบไว้ประมาณ เกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็นำปุ๋ยคอกมาผสมนะครับปุ๋ยคอกที่ตากแห้งก่อนนะครับ ปุ๋ยคอกนี่สิเป็นขี้งัวนะครับขี้งัวตากแห้งนะครับ ครับอันนี้จะเป็นจุลินทรีย์ปลาหรือว่าจุลินทรีย์จาปลวกที่ผมหมักเอาไว้นะครับ ของดีจากธรรมชาติครับผม ผมจะหมักไว้หลายถังอยู่นะครับ สำหรับจุลินทรีย์จาปลวกก็มีประโยชน์หลายอย่างอยู่นะครับ การชำกิ่งนะครับ ผมก็สิเสียบลงไปประมาณสุดนิ้วมือนะครับ แล้วก็กดดินให้แน่นนะครับ เพื่อบ่ให้กิ่งขยับได้นะครับ แล้วก็รดน้ำเพื่อรักษาความชื้นไว้นะครับ แล้วก็มันสังเกตว่า อย่าให้แห้งนะครับ ถ้าแห้งก็ฉีดน้ำใส่กิ่งน้ำก็ได้ครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งว่าอีกจักมื้อเขาจะแทงยอดครับ ครับหลังจากที่ผมเพาะชำไว้ประมาณเดือนกว่านะครับ ก็สิเริ่ม ยอดแทงขึ้นมาแล้วนะครับ ครับมียอดเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะ หากอาจจะพ้นเกิดนะครับ ในช่วงที่หากพ้นเกิดนะครับ เราอาจจะรักษายอดไว้นะโดยการฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับหรือว่าปุ๋ยใบอ่อนๆนะครับ เพื่อรักษายอดไว้บ่ให้เฉานะครับ จนกว่าหากเขาจะเกิดนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบเลี้ยงยอดไปก่อนนะครับ เพราะว่า หากบ่มีนะครับ ครับอันนี้จะเป็นกิ่งชำของต้นผักเม็กนะครับ แต่ว่าการงอกแทงยอดจะบ่ค่อยดีนะครับ การชำกิ่งนะครับ คนก็เลยนิยมการขยายพันธุ์ในการเพาะเมล็ดนะครับสำหรับกิ่งผักเม็กนะครับต้นผักเม็กนะครับ ครับสำหรับกิ่งพันธุ์ของผักติ้วนะครับ ช่วงแรกนี่อาจจะ ให้ปุ๋ยทางใบหรือว่าฉีดฮอร์โมนไปก่อนนะครับควบคู่กับการรดน้ำนะครับ จนกว่าจะมีราก แล้วก็รากสามารถ ดูดซึมอาหารได้ดีนะครับ สามารถเลี้ยงลำต้นได้เราจึง ค่อยย้ายไปปลูกได้นะครับ อาจจะใช้เวลานะครับ